สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทันสิตา พงศิริถากูล อาสาสมัครด้านธุรการการเงินและบัญชี ศูนย์สร้างสุขทุกวัยทุ่งครุค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ เราจะต้องมีภูมิที่แข็งแรง เรามาเสริมภูมิโดยการออกกำลังกายในการเต้นกันนะคะ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเต้น line dance ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าที่ 1 กันเลยนะคะ ท่าแรกเริ่มที่เท้าขวานะคะ เปิดปลายเท้าขวาไปด้านขวา นับเป็นจังหวะที่ 1 แล้วหมุนกลับมาที่เดิม นับเป็นจังหวะที่ 2 สำหรับข้างขวาขอ 4 จังหวะนะคะ 1 2 3 และ 4 จากนั้นเปลี่ยนมาทางด้านซ้ายค่ะ นับ 4 จังหวะเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 และ 4 เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนะคะ 4 จังหวะด้านขวา ไปค่ะ 1 2 3 และ 4 เปลี่ยนข้างค่ะ ไปด้านซ้าย 5 6 7 และ 8 ไม่ยากใช่ไหมคะ เริ่มท่า 2 กันเลยนะคะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า นับเป็นจังหวะที่ 1 ตามด้วยเท้าซ้าย นับเป็นจังหวะที่ 2 ยกเท้าขวาไขว้ไปด้านหลัง นับเป็นจังหวะที่ 3 พร้อมยกมือซ้ายและขวาขึ้น มือซ้ายแตะที่ส้นเท้า นับเป็นจังหวะที่ 3 และแขนและขาลง นับเป็นจังหวะที่ 4 แล้วเปลี่ยนมาเป็นทางด้านซ้ายนะคะ ยกขาซ้ายไขว้ไปด้านหลัง นับเป็นจังหวะที่ 5 พร้อมกับมือยกขึ้น และแตะที่ส้นเท้า อันนี้คือจังหวะที่ 5 นะคะ พร้อมกับมือทั้งสอง วางลงพร้อมเท้าเป็นจังหวะที่ 6 และตบมือ 2 จังหวะ 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 ท่าที่ 2 ค่ะ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 เรามาเต้นประกอบเพลงกันเลยนะคะ
When I look into your eyes, I see rainbows in the skies. Baby, when you're close to me, oh, I know you are my sherry. And we are gonna dance into the sea.